สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้มาถึงขนส่งลำปางแล้วนะคะ นี่นั่งรถคันนี้มาเมื่อกี้ลงมาแล้วก็เดินมานี่ <laughs> ตอนนี้ก็เวลาตีห้า ตีห้าสี่สิบ ตีห้าห้าสิบ <laughs> ออกจากกรุงเทพมาก็ประมาณสามทุ่ม ออกจากกรุงเทพมาสามทุ่มนะคะ มาถึงนี่ก็ มาถึงขนส่งลำปางก็ประมาณตีห้าห้าสิบ <laughs> เดี๋ยวก็นั่งรถสองแถวไป นั่งรถสองแถวไปที่วินรถตู้แม่เมาะใส่แมสกัน ใส่แมสใส่แมสเดี๋ยวจะเดินไปขึ้นสองแถวนะคะ สองแถวรอบเวียง เดินไปตรงนู้น รถวินสองแถวจะต่อตรงนู้น
ไหนครับไปยังแบบบ้านไหนครับ
วินรถตู้แม่เมาะ
นะ
วินรถตู้แม่เมาะ
แม่เมาะแม่เมาะบ้านเนี่ยนะ
ฮะ
แม่เมาะไปบ้านเนี่ย
เอา
ไม่ไปแม่เมาะบ้านเนี่ย
ไปวินรถตู้แม่เมาะ
ไปคนเดียวแล้วไหมเหมาไปคนเราเหมาไปคนเดียว
เอา ไม่ใช่ จะเหมาไปทำไมอ่ะ
เหมาไปคนเดียวก็ร้อน
บอกว่าไปวินวินรถตู้แม่เมาะ
เออเหมาไปวินรถตู้ไปเมาะเนี่ยกัน
ไม่ไม่ อ๋อ ก็ต้องก็รอคนมาก่อนดิ
เออไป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 เขาเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนมาหลายๆคน
เออ
นี่ยังเช้าอยู่เลย
เช้าเลยยังรถมันยังไม่มาเก้าโมง
เออ เออเดี๋ยวรอคนมา ยังไม่รีบไป
เราต้องรอมัน
วินรถตู้แม่เมาะ
อ่า
เดี๋ยว ค่ะค่ะ
ต้องรอก่อนครับ
เมื่อกี้ขึ้น เมื่อกี้ขึ้นคันนี้มา <laughs> ขึ้นรถทัวร์สมบัติทัวร์มา สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถ เออสองแถว เห็นไหมคะเหลืองๆสีเหลืองๆนะสองแถว
เขาเวียงเขาเวียง
สวัสดีนะ